ได้ทีไปนี่ครับไส้
ได้แล้วค่ะไส้นี่ได้ทีแล้ว
เออเสื้อเฮ็ดลงไปก่อน
ใส่เห็ดต่อเลยเด้อครับพี่น้อง
ผู้ใดบ่เคยกินอ่อมกบใส่เห็ดไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ
แซ่บตัวนี้ครับ มันนี่มา
มาเด้อจ้าไผสิกินอ่อมกบน้อย ใส่บักบวบใส่ผักกะแยงใส่ผักแคจ้าแซ่บๆหอมๆนำกันค่ะ
หอมบ่พี่น้องหอมผักกระแยงห่วย
มาแอบถ่ายเราบ้างนะ
ตอนตอน คุณตั้ง
สวัสดีครับพี่น้อง นั่งคุยเดี๋ยวดินอยู่
กำลังตั้งชุมนุมอยู่ค่ะสิขายร้านสิเปิด
คุยร้านคุยเอ้ยอยู่
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมึงน่ะ
กำลังพาเดี๋ยวจะเอ็ด ร้านก๋วยเตี๋ยวไป
วางแผนสิเฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่
กำลังคุยกันเนาะ
ถ้ากินน้องแนทแล้วเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาเลยเนาะเนาะ
โว้ เบิ่งคลิป ติ๊กต็อก บ่าวปุ้ยกับสาวปุ้ย
ขอยไปเฮ็ดรถใหม่กับเพิ่นหา
อันนู้นร้องเพลงจีบเดียว
คลิปวันนี้คลิปเป็นเอ็ดอัน
สวัสดีค่ะ
ยายจอมเจ้าสิกินหยังมื้อนี้
สิใส่ข้าวแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้คนไว้ก่อน เมนูหยังบุมื้อนี้
ก้มหัวด้วยก้มหัวสวยๆ
เอามากินน้ำหยัง
ไปโรงเรียนสวัสดีค่ะเป็นแล้วด้วยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะครับทราย
เออคุณครูเพิ่นนั้นสอนดีแม่น้
คุณครูคือเก่งนะครับโอ
ปกติเพิ่นนั้น
ฮู้เรื่อง
เห็นเห็นพัฒนาการแบบอย่างชัดเจนเลยครับ
สวัสดีบ่ทันเป็น คนเก่งของแม่
พูดน่ะขึ้นฮอดหลายขึ้นฮอดกันหลาย
คนเก่งของแม่ใส่น้ำหอมพร้อมไอ้ตั้ม
ว่า
เป็นผู้บ่าวดีแล้วคร
หวัดดีแล้ว อืมั
บ
เอาจากควงเอาไอ้นี่มึงก็ไปจอดขวางถนนเถอะเนาะ
ก้ม จุ๊บจุ๊บอะจุ๊บจุ๊บ
นักเลงเถอะเนาะ
จุ๊บ
ไม่ทันเนาะ เห็นอยู่บ่นะ
อ๋อ
เป็นไปแล้วลูกห้องห้อง
อุ้มสิบ่ขึ้นเราได้ไอดินนะพี่แม่เดี๋ยวหั่นผักรอแล้วกัน อันนี้ของฝากจากคุณตาสมจิต เอิ้นว่าอย่างนี้พอ
ส้มปลาน้อยตัวลูกนะ
เออสมปลาหน่อยค่ะ
ส้มปลาจอมจอมปลาน้อย
Orange small fish
บอกคือย้ายเหมือนกันหน่อยใจ
แซ่บได้กินกับ
บอกเป็นภาษาต่างประเทศ
เห็ดอ่อนฮักตบเลย สุดยอดฮอตพอที่
อันนี้นี่ แม่แม่ตู่เก็บให้ค่ะ
ย่างไปเบิ่งหลานอยู่หลานเอิ้นไปเบิ่งฝา
แม่ย่าเก็บให้
อันนี้
ว่าให้กินบ่ให้ย่างไปเบิ่ง
กบครับผม
อันนี้ก็กบ
พอหน่อยคั่วเรียบร้อยแล้วครับ
จากพ่อปูค่ะ อันนี้เฮ็ดจากตลาดค่ะ
พันหาเพิ่นว่าใช่
มื้อนี้วันเกิดไอ้มนตรีเด้พ่อเอ้ย
นะ โอ้เราได้อวยพรให้เพิ่นเลยละ
อืม
อวยพรห้ามทงรถ
อืม ฟ้าฮ้องหลายต่ำเฮ็ดจั่งใดล่ะเรา
ทานเพิ่น
เอาฟ้าห้องก็อยู่ส่วนฟ้านี้เนาะ
ย้านเว้ย
ทานห้อง
ว่าสิแซ่บ
ต้องอุ่นน้ำมันร้อนก่อนเด้อให้น้ำเดือด
จ้า จ้าคุณพ่อ
เติมถ่านก็ได้พี่น้องแล้วเราอ้อมกบครับมื้อนี้ โคกบอ้อมกบแซ่บๆเสื้อมาโบก เสื้อเห็ดขาวนำเลยครับพี่น้องโอ้ นึกในใจก็คิดว่าต้องแซ่บแท้แน่นอนนะ
กดดันอีกแล้ว
มีกดดันเนาะลูกเอ้ยเฮ็ดไปสเต็ปเฮาละ คือเฮาเคยเฮ็ดละ
เผลออี เคียงหน่อยก็มีน้อยซอยซ่าเลยนี่ค่ะ
เสียงในคอครับผม
ขอกระเทียมนำแหน่สองกีบ เอา
มื้อนี้แม่ตู้โทรโทรมาครับไส้เอ้ยไอ้ตะกร้าแม่คือหมานแท้วะ
อืม นี่เด้อค่ะ กาแม่ย่าให้มา มื้ออื่นสิเอาไปจังหันค่ะ
มือไปจังหัน
เป็นแม่ออกก็เลยซุมื้อ
แม่ครับ
<laughs> บ่ค่ำ ใส่หอมแดงแล้วใส่กระเทียมลงไปหน่อยหนึ่งจ้ะ เดือน โขลกใส่หม้อเลยจ้ะ มันจะแบบเราต้องเอาไปคั่วก่อน
กบหน่อยเด้อครับพี่น้อง
อู้ เผ็ดบ่น้อ เผ็ดบ่น้อ
อืม
คันสาเฮ็ดมันต้องจัดจ้านเด้อค่ะ
จัดไปครับผม
อันนี้ใส่ครกไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวตำ อิหยังพ่อ
ฟังข่าวในวิทยุอ่ะ โอ้ของทางนี้ตัวนี้
ใส่งาน
จับตัวเหลือตัวไม่ซักดิ
เอ้า ลืมเอาเกลือมาอีก ใส่ปลาแดกก่อนเลยค่ะมื้อนี้
โอ้นี่เด้ลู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 โดดเนาะ
บ่ ทรายก็เอามาให้พ่อกินกับอันนั้นนำ
โอ้ ดีคือเดียวเดี๋ยวมาตื่มเดียว
จักสองก่อนค่ะ มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเฮา ใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆ ซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า เกลือให้ลูกนะ แล้วก็ใส่ถ้วยในคนน้ำ
เดี๋ยว ตำข้าวเบอร์ให้ลูกกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าว่าใส่เด้อ
เขาล่นแล้วก็เชื่อถ้วยนี้ไว้เนาะ
จ้ะ
ไปเลย
เกลือค่ะ
ผงชูรสยังบ่ได้ใส่เด้อใส่
<laughs> อุ๊ย มีการเตือนความจำ
โอ้คือเฮ็ดสวยแท้อันนี้พินิจเจ้า วุ้น
ผงชูรสค่ะ
ตัวอินตัวนี้ไหม
ใส่หมดนี้เฮ็ดจั่งใดกินเรา
ลูกโดดบ่ใส่
จ้ะ
โอ้ย เผ็ดบ่นี่ใส่รุ่นๆนี่
แบ่งออกจักหน่อยแหน่เนาะ บ่เผ็ดดอกไอ้ตั้ม
แม่นบ่ครับ
กินเด้อ
เอาเผ็ดกินได้ครับผม บักพริกหอมครับผมบักพริกหอม คั่วให้มันสุกก่อนครับพี่น้อง
แม่นค่ะ มันจั่งบ่คาวค่ะ
มื้อเช้านี่ตำกินบักพริกแหมครับไส้โอ้ย มันบ่ได้เผ็ดเดะแต่ว่ามันกลิ่นหอมของพริกขึ้นมาตำดังแบบโอ้ยอย่างคลาสสิกเลยแหมไส้
เป็นหยัง อ๋อ มันหินบ่
แม่นครับมันหอมแซ่บมัน สุดยอด เบิ่งพี่น้องไฟ
ไฟได้ใจคักเลยค่ะ
เตาอั้งโล่ มันเตาอั้งโล่เตาเศรษฐีเนาะนี่เนาะ
หาเศรษฐี เอาพี่อ๋อม
ตำข้าวเบอร์ครับพี่น้อง
ทำไมเพิ่งกลับคะ
ขลุ่นให้มันเป็นข้าวเบอร์ก่อนขลุ่นให้มันแตะครับพี่น้องเวลาเราไปเสิร์ฟมันยังมีเป็นก้อน แต่ก็เสิร์ฟแล้วก็ส่งเสิร์ฟใหม่ๆต้องขลุ่นคนหม้ออีกเลยไหนเด้อลูกเด้อได้ยินบ่ล่ะ <laughs> เอออย่ามันติดก้นหม้อไหมลูกตอนเราเสิร์ฟลงใหม่ๆนะไหวพ่ออ้อมีเมดเอ้าขยาดเอาเนาะ
ครับพ่อพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศครับผม เป็นตาฝนใหญ่มากครับขนาดครับ เบิ่งครับขี้ฟ้ากำลังเริ่มจับตัวฝั่งทางทิศเหนือครับผมพู้นน่ะโอ้ก้อนบักใหญ่อึดปืดเลยครับอืมเฮียสายกำลังไล่งัวกลับบ้านครับมีงัวมีแต่มีแต่โตงามๆครับผมโอ้ยคักขนาดครับ อัปเดตครับผม ยังบ่ทันได้ได้ที่ปานใดแม่นบ่ครับชายฝนตกรินแล้วเด้ครับพี่น้องใส่โลโลเบิ่งเบิ่งกันนะครับ
โลโล <laughs>
พ่อลองโลโลเบิ่งเบิ่งกันนะครับพ่อ
โลโลหนึ่งสองสามพี่น้อง <laughs> ลองใหม่ <laughs> ว่ามันดังว่าสันดอกฝนก็ตกพอดีเลยครับพี่น้อง บ้าวะขับมาเมื่อเลิกก็อย่าคู่มือบ่ได้ฝนเด่นได้การอยู่หอยมีไม้มอแล้วบ่ลูกคือหอมล่ะ
ได้ที่ไปนี่ครับไส้
ได้แล้วค่ะ ทรายนี่ได้ที่แล้ว <laughs>
เออว่างไว้ข้างนั้นเนี่ยใส่แท่งโต๊ะละ
ใส่น้ำลงไปครับ
โอ้ ร้อนขาอยู่เดะ
แต่ก็กินน้ำขางครับผม
อาหารวางเขาลงไว้ที่กันเนาะจักไหมจำมังหันละเออได้กะ
โค้ชสั่ง โค้ชสั่ง
เออเสื้อเฮ็ดลงไปก่อน
ใส่เห็ดต่อเลยเด้อครับพี่น้อง
ผู้ใดบ่เคยกินอ่อมกบใส่เห็ดไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บ
ปกติก็ใส่อยู่บ่แม่นติครับ
บางคนเพิ่นก็ใส่แต่ผักเดะ
ครับ
เสื้อเฮ็ดขาวเฮ็ดบดแซ่บหอมกบแม่นแท้เอาไปเก็บได้เดือนสี่เดือนห้าฝนลงไม่นะมาอ้อมเสือกบใหญ่กบเทาโอ้ยสุดยอดพี่น้องเลยพอมาเป็นตาแซ่บ <laughs> หรือน้ำลายรัด <laughs>
เดี๋ยวรอมันสุกไปพร้อมๆกันจ้ะ พอน้ำมันเดือดเราก็จะใส่ข้าวเบือลงไปจ้ะ
พอเรากินนั่นส้มผักแป้นเจ้า
คนค่ะ
ส้มผักแป้นคือน้ำส้มแต่ละว่า เอาน้ำจ้ำน้ำแปะๆแซ่บตัวนี้เขาว่า มันเหมือนมาสมผักเลย
มันสิเป็นอั่วรั่วเลยค่ะบัดตานี้ ใส่บวบลงไปจ้า ผักก็ได้มาแต่นำแม่ย่าพู้นล่ะ
ผักกะแยงได้ได้ไหมสิเลยลูก
ได้มาแต่ตลาดพ่อเอ้ย เขาเจ้าอั่น
จักบาทครับชาย
บ่ เขาเจ้าอยากอายขายให้ คือมันเหี่ยวแล้ว เขาเจ้าก็เลยว่า อั่น อีหล่าเอาไปกินฟรีซะ
ได้ส่ำนี้ล่ะ
โอ
ของ
้
ม่วนท้องหิว
ฟรีอยู่ครับนี่ไปเข้าไป
ขอบขอบคุณเพิ่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ อืม ขอบคุณตั่วเนาะ
ขาประจำเลาเนาะ
เออใครอยู่ซั่นนะ
ขาประจำ
ซื้อเห็ดนำ
เดี๋ยวให้ผักหมู่นี้สุกจั่งใส่ผักกะแยงผักอีตู่ก็ได้ค่ะ
โอ้ยแน่นอนอีหลีทราย
อิหยัง
กลัวรั่วครับ
เป็นตาแซ่บบ่
ถ้าบ่ให้น้ำตาลเราเดะไส
เออ
นี่ครับ
อันนี้
เพิ่นมีให้กินหวานลดความหวานลง
อ๋อ
อืม
มาเด้อพี่น้องมาซิมมันก๋วยเตี๋ยวน้องแนทน้องขวัญหลานอยู่เฮินคือนี่ละติดเดียวนี่ละเพิ่นอิด
ได้อยู่
น้ำซุปก็เป็นจะแซ่บแต่ใส่
โอเค
ใส่ใส่แต่พอเบิ่ง
หาตำเทียมเห็นบ่เถีย
เอาสู่พี่น้องฟังกันนะลูกก๋วยเตี๋ยวไปเลย
แซ่บหอมอยู่พ่อแต่ว่าเลาสิเฮ็ดแบบรสที่ยังบ่
น้ำตกบ่
บ่ได้เค็มนัวให้เรา เพื่อให้เรามาปรุงแหม
เออกับปุ๋งแมน
อืมคือเฮ็ดเป็นครับเออหอมอีหลีครับ
แต่ว่าความหอมนี่ได้
นี่แนว
โอ้สิได้ไปเรียนสูตรนำป้าขวัญล่ะ
แนวมันละผ้าหอมผ้าแซ่บอีเอาเสือลงไปยายมักสำเลยอันนี้เด้น้ำไปเลยก็คือว่ามีหลายคือดำปึ๊บเลย
บ่นำในถั่วในถั่ว
แม่ใส่น้ำตาลแล้วบ่ครับ
พ่อเอา พ่อเอาพริกป่น
เอาน้ำตาลมา
น้ำตาล น้ำปลา
<laughs> ที่ที่ทางเบิ่งแม่ปางใส่น้ำตาลครับพี่น้อง
น้ำปลาอยู่นี่
โอ้มัน
<laughs> แม่บ่น้ำปลาเลยครับ <laughs> พี่น้องเบิ่งแม่ปางใส่
อยู่ของกิน
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำตาล
พี่น้องเอ้ย
เอาแบบรสชาติแม่เลยนะครับ
พอแล้ว
เส้นคืองามแต่ว่าเส้นใส่ติ้ง
เอาใส่แจ่ว
<laughs> ซ่อน
ลิงเลยว่ะ
เจ้า
ซ่อนเดียวบ่ครับแม่
แจ่วก็ตามใจใส่เด้อ
โอ้ยแจ่วเผ็ดเด้อเธอ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเองครับเป็นบ้านเป็น
จะแม่น
แม่
บ้านอยู่
เอาช้อนลง
หลังบ้านต่ำอะครับผมเป็นบ้านน้องแนทน้องขวัญครับผม
อั่น
เฮ็ดสู่แม่ปางกินครับ
คันเราบ่มีเงินเรากินโฮมกันเราก็เอาข้าวลงใส่
ครับ
เสื้อแล้วบ่ใจ
สุกแล้วครับพี่น้อง
ในการตัวละ
ผักกะแยงนะจ๊ะ
เอานี่
อีตู่จ้ะ
ต้องการที่จะกินเส้น
อืมรอลุ้นครับผม
หอมไป
เอา
ย่างครับย่างมันหอมเดี๋ยวสิว่าเกินจริงครับเดี๋ยวรอมันหอมคักๆก่อน
อือฮึ
ใส่ช้อนบัดทีนี้
นานนานมาแล้ว
ช้อนใส่ช้อนโซดเข้ามาเออ
อืม มันเป็นกลิ่นหอมผักแยงกับอัน
แม่นค่ะ
บักบวบไหมครับใส่
อ๋อ
คิดฮอดแม่ตู้ยาวๆเลยนี่จังหวะนี้
เนาะ ถ้า
เมนูนี้แม่ตู้เลาเฮ็ดสู่ทำกินดีดีเด้
ยามกินอ่อมกบใส่คิดฮอด เลาสิใส่ผักกะแยง ผักชีลาว
บักบวบแบบนี้ครับ
โอ้
อืม พ่อมาชิมให้ทรายเด้อ นี่เด้อน้ำปลาคันจาง
คลินิกโรคหิวว่าติครับพ่อ
แม่นไปกินเบิ่งโอ้แม่นอีหลีกินแล้วลดยาหิว
มันเป็นนะบ่แทนนะ อืม
รักษาหายทุกโรค
อืมเนื้อหมูนี่แซ่บแน่นอนเลาลวกได้
โรคหิวนี่
คลินิกรักษาโรคหิว
นุ่ม
อยู่คอนสารพี่น้องมันมีคลินิกรักษาโรคหิว
แซ่บเดะแม่ แต่ชิมบ่
เจ้าจิ้มน่ะบ่คือบ่เอาส้มผักเจ้าออกมากินนำ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ครับพ่อ
บ่แม่ได้กินตำบักถั่ว
อาหารหลายอย่างเลยลูกเอาไปหัน
อ๋อครับพ่อ
ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งอะไรหลายอย่าง
เอ้า ก็สิได้ชิม
จางลูก
แสดงว่าเติบนึงด้วยนี่ครับนี่
จางแรงบ่
ฮึมเกลือเกลือเกลือน้ำก็ดีป่ะ
โอ้
อืมมันยังเปิ่นๆอยู่
มื้อนี้บ่เปะบ่เป๊ะแล้ว
เปื่อนเปื่อน
อืม รอเกลือก่อนมันจะ
มาเด้อจ้าไผสิกินอ่อมกบน้อย ใส่บักบวบใส่ผักกะแยงใส่ผักแคจ้าแซ่บๆหอมๆนำกันค่ะ
หอมบ่พี่น้องหอมผักกระแยงห่วย
หอมผักกระแยงจะใส่
หอมบ่ค่ะดมดมค่ะดมเข้าไป
ขออนุญาตหมุนมาทางนี้ป่ะครับตอนกบทางนี้หลายครับผม
สูดดมเข้าไปค่ะ
เฮ้ย ตอนซ่อนค่ะขนาดครับผม
อ่อมกบฝนแรก
เอาพี่น้องมาซ่อนมาสนกันนะครับผม <laughs> แซ่บๆครับ
โอโอเคครับนะจ๊ะ มาเด้อครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกมองทุกบอลทุกคนครับ
เอากินก๋วยเตี๋ยวเถอะ
จ้า
มากิน
ก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวแหละ
อ่อมกบมานี่โอ้เสือพักเสือเฮ็ด
เฮ็ดผัก เฮียม
หอมผักกะแยงเนาะ
เฮียหมูเป็นจั่งใดเนาะ
มาบวบมีทันเอามันฮ้อนเป่าเนี่ย
ใส่ตู้กับข้าวของใส่ อั่วรั่ว
จะแสบบ่พี่น้อง
จำ
เราอยากจ้ำแจ่ว
แซ่บพี่น้องสุดยอดเลย
เฮ็ดครับใส่
เฮ็ดเฮ็ดแม่บ่เอา
จานเลยใส่ ขาตัวกบครับนี่ขาตัวกบน้อยครับ
ใส่มินิ
ใส่บวบน้ำพร้อมนะเอาข้าวเหนียวจ้ำ
มันจะลวกปาก
ห่อนเด้มีบวบเนี่ย อืม
อืม
หอมหอมผักกันยังบ่ใส่ ห่อนบ่
อืม บ่มีอ้อ
คือยังตอนเกี่ยวเขาเลยพอ
นะ
บรรยากาศขั้นได้กินผักกระแยงมันคือเราเด้
มา
คือพอตอน
ลูกโดดแล้วไปใส่หมดใจ
หลายอยู่เด้
อย่ามาหยอง
ดอกแคพี่น้อง
หนูว่าจะไปเอาส้มมากิน
บ่แค่พี่น้อง หอม
คืออยากใส่ให้ยานมันเผ็ดคัก ก็โอเคอยู่นั่น
สวัสดีครับ
ยามมาอีกจ้ะ
รสชาติโอเคแปลว่ารสชาติตกลง <laughs> ต้องบอกว่ารสชาติดี
หอมใส่ซอยยังวะเนาะ
<laughs> กินเข้าไปแล้วคิดพอไฮหน้าตะลนเลยอ่ะ
อืมหลายๆ
ตอนนี้จะคิดว่าว่า
ตอน
<laughs> หยาหยาเลยล่ะ
ตอนไปเก็บมันผักกระแยงไปฝากแม่ตูมบ่
แม่นพอที่เราไปเก็บสองคนน่ะ
ปีนี้มันสิออกบ่ล่ะ บ่มีคนทำนา
อ๋อ แต่ว่ามันสิรก
อืม
อ่ะคือว่ารัวดีแต่ว่าผักแคมา
กินแหน่สมปลาหน่อยก็ได้อืมจะค่ำหนึ่ง
จำอยู่
โอ้มาได้เมฆเอ้ยปุ๋ยเอ้ยมากินอ่อมกบน้ำพร เมืองสารคามมีบ่เนาะกบ
บ่อึด
<laughs> ในตัวในตัวเมืองเลย
กบเลี้ยง
ก็เรียกตน
อันนี้คือกบสารคามมามา
ก็เรียกตนมันก็ปะนั่ง เราเห็นเขียนกันผางนะคะ มันมากิน
เออเรามาไปฮึ
มื้ออื่น มาหอนมื้อฮื้อมื้ออื่นเดินทาง
อืม
ฝนตกไหม
อ้าวโธ่
ลูกสาวไฟ
เสียงฟ้าไหม
น้าหวานกบมันคือสาแท้
มาส้มปลาน้อยตาสมจิตนี่ ฝีมือเรา มีเสื้อสูรสเด้ปกติ
แม่น แล้วบ่ให้เมียเราใส่
กินบ่เป็นจ้ะ
อืม
เอาลูกโดดใส่
แซ่บตัวละพี่น้อง ยำถือตะไคร้หอมห้อยห้อย
<laughs> ขึ้นน้ำก๋วยเตี๋ยว
อืมแซ่บอยู่เด้อ
แซ่บครับพี่น้อง
เห็นไหมตอนหมู
อืม
มื้อนี้อ่อมกบเสื้อดอกแค่เสื้อเห็ดขอนขาว
อืมเอาตอนหมูไปกิน
ถึงส้มปลาน้อยสุดยอดครับ
เจ้าหมูเราหนุ่มดีดีเลยได้
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
เอาข้าวกิน
ลูกเมียยุงยังยุงยัง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ แรงนี้กินอ่อมกบครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาเด้อครับมากินนำกันครับยานยานฟ้าครับฟ้าห้องดูแล้ว